มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรสวยและแซ่บมากจริงๆจ้า แม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็ตามแต่ยังสวยวันสวยคืนเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวแอฟทักษอร และล่าสุดค่ะเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคใหม่ลบภาพจำเดิมๆทิ้งไปหมดค่ะ ฉีกลุคใหม่กลายเป็นสาวเปรี้ยวสุดจี๊ดนะคะ จนทำเอาแฟนๆเอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่แอฟลุคใหม่สวยและแซ่บขึ้นมากๆค่ะ โดยในรายการสามแซบนะคะที่แอฟเองมาเป็นพิธีกรร่วมกับตัวแม่แห่งความแซบชมพู่อารยา แล้วก็ตัวพ่อยังหนุ่มกรรชัย ทางทีมงานก็เลยจัดเต็มให้กับ costume ของแอฟในทุกๆสัปดาห์นะคะ ในลุคของสาวหวานที่ซ่อนเปรี้ยว ซึ่งแฟนๆติดตามจะได้เห็นลุคใหม่ๆของแอฟในทุกๆสัปดาห์ค่ะ อย่างเทปล่าสุดนะคะที่ออกอากาศไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมทำเอาแฟนรายการต้องร้องว้าวหนักมากนะคะ เมื่อแอฟเองมาในชุดจัมป์สูทขาสั้น ที่เผยให้เห็นขาขาวเรียวยาวสวย เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็นแอฟในลุคกางเกงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นมากเท่าไหร่นะคะ ถึงขั้นที่แฟนๆบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขาขาวมาก ขาวแม้กระทั่งหัวเข่าเลยทีเดียวค่ะ จะลุคไหนก็สวยน่ารักไปหมดเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ